นะครับผมก็ตัวนี้เป็นตู้ 8 นิ้วนะครับผมแม่เหล็ก120ไว้ 35 นะครับ ก็เหมาะ mid low มากๆนะครับ เอาไปอัดได้เลยนะตัวนี้นะครับ ก็ทั้งตู้ทั้งดอกนะครับผมตัวนี้ 2,800 นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับ ก็เหลือราคา 2,500 พร้อมส่งให้ฟรีนะครับนะใครสนใจนะครับ ตัวนี้ตู้หนักนิดนึงนะประมาณ 6 กิโลกว่าๆนะครับ ก็เป็นตู้ mobile นะครับ ตั้งบนหลังคาท้ายกระบะอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็สามารถต่อสายลำโพงลากออกไปได้เลย ผมมีขั้วแจ็คอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะก็คือเป็นสายลำโพงแบบนี้ต่อได้เลยนะครับนะ ก็ใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 084 964 4001 นะครับ 084 964 4001 ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ